เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
อ่าวันนี้มาร่วมงานเนาะหนังฟอร์มยักษ์เลย Transformer เป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับผมที่พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมงานกับหนังภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ซึ่งเป็นหนังที่พวกเรา PROXIE เนี่ยเคยดูกันมาก่อนครับผมซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่แบบว่ามีความตื่นเต้นความแอคชั่นด้วยแล้วก็มีความเข้าธีมด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจขอบคุณทาง Transformer ด้วยนะครับที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE แล้วก็ขอบคุณทาง Pepsi ด้วยครับ
แต่ละคนที่ชอบหุ่นยนต์หรือว่าชอบรถคะ
โอ้เนี่ยต้องถามคนนี้นะครับ
ต้องถามคนนี้ดีกว่าฮะเรื่องหุ่นยนต์หรือรถเนี่ยคุณยังไง
แชร์
แยกกันทีละคน
อาทีละคน
คนครับเอ่อชอบรถครับชอบรถครับจริงๆตอนเด็กเนี่ยจะเป็นคนสะสมแบบพวก figure เยอะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ figure แบบหุ่นยนต์จะเป็น figure ตัวคนจริงๆแล้วก็จะมีตัวเอ่อรถแล้วก็จะมีราง แล้วก็จะมาแข่งกับเพื่อนว่าใครเร็วสุดชอบรถ
ครับอย่างนี้ก็ชอบรถครับตอนเด็กก็เหมือนกันครับผมเลยชอบสะสมอะล้อที่มันร้อนๆอะล้อร้อนครับผมก็เชื่อมครับใช่ครับ แล้วก็สะสมไว้เยอะมากแล้วก็พอโตขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่า
หาย
ไม่หายด้วยใช่ครับ แต่พอโตมาเนี่ยเราอยากจะแบบมีมีของจริงอะไรครับว่าในอนาคตก็อยากจะมีเป็นคอลเลคชันแบบของจริงอะไรอย่างเงี้ยเลย
ส่วนตัวผมชอบทั้งสองนะฮะแต่ว่าหลักๆอาจจะเอนไปทางโมเดลซะมากกว่าครับซึ่งรู้สึกว่าจริงๆ Transformer มีโมเดลที่ค่อนข้างหลากหลายด้วยนะฮะจริงๆเคยมีแผนคิดจะเก็บนะครับ แต่ว่าตัวละครมันเยอะครับ แล้วก็สเกลมันค่อนข้างใหญ่ก็เลย อาจจะต้องพับแผนนี้ไว้ก่อนครับ
ครับเอ่อชอบคุณฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
อะไรเนี่ย
ครับก็อย่างของจิมก็จริงๆก็ชอบทั้งรถแล้วก็ชอบทั้งหุ่นยนต์แหละครับตั้งแต่เด็กก็คือจะแบบเหมือนตอนเด็กก็จะเอารถมาแบบ
มาชนกัน
รถไถเออรถไถแบบมาชนกันแข่งกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ต้องถอยหลังวะถอยหลังวะ
เออถอยหลังก่อนถอยหลังแม่ทำไมค่อยพุ่งไปข้างหน้า
เออโอเค
เฮ้ยทันเนี่ยอายุเราเท่ากันนี่
ใช่
ผมหลบให้เลย
ผมผมชอบแฟรนไชส์ Transformer ครับ ดูตั้งแต่ภาคสามชอบมากเลยครับดีครับ
เริ่มจากทันภาค
ภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่ง
นั้นเจอตอนนั้นสี่ขวบเอง
แต่จะจำ
เรากี่ขวบ
นิดนึงครับ
เขาสี่ขวบเรากี่ขวบ
โตกับเขาปีเดียวเอง
ไม่ถึงปี
ปีนึงก็ถึงเนาะ
โอ้ก่อนไม่ห้า
อ่าแล้วอย่างไรโชกุนที่ชอบอะไรครับรถหรือ
แปลว่าคุณหกขวบปะ
หาได้สิบสองปะ
ขิงอีกใช่ครับจริง ๆ รถกับหุ่นยนต์ใช่ไหมจริงๆคุณชอบหุ่นยนต์แต่ว่าแล้วก็มีของเล่นที่เป็นรถเหมือนกันครับผมว่าคุณมีของเล่นที่แบบว่าเป็นโมเดลรถกับหุ่นยนต์เยอะมากๆแต่ว่าก็พังเยอะมากเหมือนกันเพราะว่าเล่นค่อนข้างแรง
อะไร
เดี๋ยววันนี้เรามีดูหนังด้วยไหมคะ
จริงๆวันนี้พอดีเรามีติดภารกิจ
ใช่ครับ
ก็เลยอาจจะไม่สามารถไปดูร่วมกับพี่ๆได้
ใช่เดี๋ยวพวกเราอาจจะหาเวลาไปดูกันย้อนหลังครับผม
ใช่ครับ
พลาดไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้เลย
ใช่ไม่ได้ครับผม
งั้นฝากให้แบบว่าชวนให้แฟนๆมาดูกันหน่อยค่ะ
ได้ครับก็อยากจะฝากภาพยนตร์ดีๆ อย่าง Transformer ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงภาคที่ เจ็ด แล้วนะครับ Rise of Beasts นะครับผมก็เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะครับที่เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยดูกันตั้งแต่ภาคแรกภาค สอง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องแอคชั่นที่สนุกสนานฟอร์มยักษ์สมราคาคุ้มค่าแน่นอนก็อยากให้ทุกคนมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆนะครับ
แล้วตอนดูต้องดูอะไรด้วยไหมคะ
เอาจริงๆแล้วผมว่าอ่าใช่เพราะว่าระหว่างดูเนี่ยอาจจะแบบมันมีฉากลุ้นระทึกมากเลยรู้สึกแบบมันแบบมันเกร็งอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้เครื่องดื่มซ่าๆอร่อยๆอย่างอยู่ด้านหลังนะครับโลโก้ใหญ่ๆเป๊ปซี่เนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าดูไปสดชื่นไปฟินไปแซ่บซ่าไปพร้อมในหนังได้เลยฮะ
Pepsi
อ่าถามเรื่องของเราหน่อยเนาะ
ครับผม
เอาเรื่องของกันก่อนนะ มีแบบว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์เหรอฮะ
อะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า
มีนี่ไงสถานะเบอร์ที่พี่ไป
อ๋อหมายถึงว่าสถานะเบอร์ซิงเกิลล่าสุดเหรอครับ
ไม่ใช่สิเออมีแบบว่าเป็นพระเอก เอ็ม วี อะไรหรือเปล่า
มีเพลงคุยในป่ะครับ
อ๋อใช่ไหมฮะที่ผมเล่นกับที่มีพี่ไทม์ไทยแล้วก็มีพี่วงมี
อันนั้นอันนั้นวิกเตอร์ครับ
อันนั้นวิกเตอร์เหรอครับ
วิกเตอร์เราก็ออกเสียงหน่อยดินั่นผมครับ
อ๋อนั่นผมครับ
น้องกำลังเป็นซิงเกิลล่าสุดอยู่อาจจะกำลังสถานะเบลอนิดนึงนะฮะ ส่วนผมนะครับ ไม่แน่ใจเลยครับต้องมาติดตามนะครับ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้
ไอ้แน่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 
ยังไงนะอองลี
ครับ
น้องเขาแซวน้องเขาแซวครับ
เราติดตามดีกว่า
เราติดตามแล้วกันครับ
อ่าคอนเสิร์ตเนาะ
ครับผม
คอนเสิร์ตของเราประกาศสถานที่มาแล้ว
ใช่ครับผมก็ล่าสุดพวกเราได้ลง Official เป็นทางการแล้วนะครับผมกับ PROXIE The First Concert Access นะครับก็เป็นชื่อคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ ซึ่งก็จะจัดในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับผมซึ่งจะจัดที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะครับก็เรียกได้ว่าพวกเราพยายามจะหาสถานที่แล้วกันนะครับ พยายามจะให้ user ของพวกเราเนี่ยเข้ามาชมได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วกันครับเพราะว่า user หลาย ๆ คนก็ค่อนข้างแบบว่าเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครอบครัวเราค่อนข้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็พยายามจะหาที่ที่แบบสามารถรับ user ของพวกเราได้ครบจริงๆครับ
ทีนี้พอเราประกาศไปเนาะเป็นไงบ้างคะได้เข้าไปอ่าน feedback อะไรยังไงบ้างไหมเป็นไงบ้าง
มีใครเข้าไปอ่านไหมครับ
จริง ๆ ก็เหมือนจะเห็นขึ้นเทรนด์ทวิตด้วยครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนกับคอนเสิร์ตพวกเราครั้งนี้ครับผมก็พวกเราจะทำมันให้เต็มที่กับแรงสนับสนุนทุกคนแน่นอนครับผมก็อยากให้รอติดตามเพราะว่ามันต้องเจ๋งแน่ๆเราทุกคนเป็นสิ่งที่พวกเราก็รอกันมานานมากๆอยากจะมีมาก
ใช่ ใช่ครับ
ช่วงนี้องนี้อาจเห็นว่าทุกคนอาจจะกังวลว่ามีสี่เพลง
อ่ามันมีหลายคนอาจจะเกิด
มันมีหลายเพลง
ใช่จริงไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
มาแน่นอน
มาแน่นอนมีมีมากกว่าสี่เพลงแน่นอน
ๆใช่ประกาศไปแล้วไงว่าจะเป็นปล่อยอัลบั้มไงก็ต้องมีมากกว่าสี่เพลงแน่นอน
ใช่
ครับ
แสดงว่าแสดงว่ามีมากกว่าสี่เพลงคือเป็นเพลงของเราเองหรือว่ายังไง
เป็นเพลงของพวกเราเองแน่นอนครับ ผมบอกตอนนี้เลยครับนี่
ส่วนที่เหลือจะต้องรอติดตาม
แต่ที่เหลือต้องรอติดตามครับ
เพลงของเราสี่เพลงครับ
ไม่แต่บอกเลยว่าพวกเราพวกเราจะทำโชว์ให้คุ้มค่าแบบว่าให้สมกับคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราอย่างแน่นอนนะครับอยากให้ user ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอได้เลยครับ
แน่นอนว่าสเกลเอ่อสเกลมันใหญ่เนาะทางคุณอะไรเงี้ยเราจะได้คิดแฟนเพลงอะไรยังไงบ้าง
คือเรื่องสเกลใช่ไหมครับคือต้องบอกว่าอาจจะด้วยสถานที่ก่อนแล้วกันนะครับด้วยอย่างเวทีของธันเดอร์โดมเนี่ยอย่างที่ผมไปดาไปดูคอนเสิร์ตมาต่างๆรู้สึกว่าเวทีที่ธันเดอร์โดมเนี่ยเป็นเวทีที่สามารถเขาเรียกว่ามีพื้นที่แล้วกันนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะอยู่มุมไหนอะไรเงี้ยผมสามารถแบบว่าเขาเรียกว่าเห็นทุกคนเห็นทุกมุมไม่ว่าคุณจะซื้อบัตรราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่รู้สึกว่าคุ้มค่ากับการมาดูคอนเสิร์ตเราแน่นอนซึ่งเราจะพยายามทำโชว์ทุกโชว์ให้ออกมาดีที่สุดแล้วก็พยายามจะให้ได้เจอกับทุกคนในทุกๆโซนให้ได้มากที่สุดแล้วกันครับ
เรียกว่าหกหกมุมหกมุมเลยไหม
อ่าอาจจะเป็นไปได้ครับผมต้องรอรอดูนะฮะ
เป็นสลงสลิงมีมาหมด
เออจริง
โอ
ๆ แล้วเรื่องนี้เราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องรอติดตามอีกทีนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นได้ก็จะดีมากนะครับพวกเราหกคนอาจจะห้อยสลิงลงมาหรือเปล่าต้องรอรอดู
้ ใช่ อาจจะนั่งอาจจะเฮลิคอปเตอร์ลงมาดาดฟ้าเปิดปุ๊บแล้วโรยตัวลงมาหกคน
หืม
อืม
มันมีที่ลงเหรอ งงนะครับเนี่ย
ไม่ใช่แต่ว่าต้องรอติดตามครับผมว่าสนุกแน่นอนครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างที่เรารู้สึกว่าคือแบบเหมือนเราเพิ่งเดบิวต์มาได้ปีเดียวเนอะเรามีคอนเสิร์ตใหญ่กับตัวเองแล้ว
จริงๆผมรู้สึกว่าพวกเรา PROXIE ทั้งหกคนนะครับน่าจะรู้สึกไปในทางเดียวกันก็คือรู้สึกตื่นเต้นอันดับแรกน่าจะตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่าพวกเราก็เคยมีความฝันร่วมกันแล้วครับเอ่อร่วมกันแล้วกันนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะมีคอนเสิร์ตของตัวเอง ซึ่งพวกเราก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับว่ามันก็จะเกิดขึ้นเร็วเหมือนกันนะครับผมแบบว่าครบรอบปีหนึ่งไม่นานปุ๊บเราก็มีคอนเสิร์ตเลยจริงๆแล้ว ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นได้ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยแล้วกันครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ของเราด้วยที่ดูแล PROXIE มาทำให้ PROXIE เกิดขึ้นมาต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับที่คอยแบบว่าสนับสนุนพวกเราแล้วก็คอยแบบว่าคอยส่งข่าวคอยกระจายข่าวสารให้พวกเราตลอดขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับที่ค่อยๆเอ่อค่อยๆทยอย support พวกเราแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจะทำให้องค์ประกอบหลายๆอย่างทำให้เราสามารถมีโอกาสได้มีคอนเสิร์ตครั้งแรกด้วยครับผมคือถ้าขาดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปก็อาจจะเกิดคอนเสิร์ตไม่ได้ด้วยครับ
เรียกว่าหนึ่งปีนี่ถือว่าก้าวใหญ่สำหรับ น้องๆมากเลยค่ะ
ใช่ครับเรียกได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งแล้วกันครับผมที่เป็นก้าวสำคัญของเรา PROXIE นะครับแต่ก็เป็นก้าวที่ยังไม่ได้ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วกันครับเป็นอีกหนึ่งก้าว
ก้าวแรกเลยว่า
ก้าวแรกแล้วกันครับผมที่พวกเราจะได้ออกไปทำอะไรในสิ่งที่พวกเราไม่ได้ทำกันแบบว่าเป็นครั้งเป็นคราวซึ่งนี้เป็นแบบครั้งแรกและครั้งเดียวที่เราต้องทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ก้าวใหญ่
ขอคำถามหนึ่งจะประกาศเรื่องราคาบัตรหรือว่าผังอะไรยังไงเมื่อไหร่คะ
ครับผมก็ในส่วนเรื่องของผังหรือว่าราคาบัตรนะครับผมอยากจะให้รอติดตามจาก Official แล้วกันนะครับเชื่อว่าเดี๋ยวไม่นานเกินรอนะครับเดี๋ยวทาง Official น่าจะทยอยทยอยประกาศในทีละส่วนแล้วกันนะครับว่างานจะต้องมีอะไรบ้างจะต้องกี่บาท หรือว่าที่นั่งผังยังไงอยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันนะครับ เราจะพยายามทำให้สมเหตุสมผลที่สุดครับ
ๆครับ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา PROXIE แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกท่านแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่คอนเสิร์ตครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ